สวัสดีคะ
สวัสดี่ครับ
อือฮึตอนนี้กำลังคุยกับใครอยู่คะอืม
อ่าขอแนะนำตัวนะครับผมนายพุทธธรมุยเฮบัวนะครับ
อืม อืม
ปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สี่บ้านโนนสำราญตำบลสำเมืองอำเภอสีดาครับ
อาค่ะ ขอสัมภาษณ์เป็นภาษาบ้านเราเด้อจ้า
อาได้ครับ
เป็นหยังผู้ใหญ่ถึงคิดที่สิทำผลิตภัณฑ์นี้ขึ้นมาในชุมชนของเราคะ
ครับอ่าที่ทำนี่ก็คืออ่าปัญหาของปีนี้ก็คือปุ๋ยแพงนะครับ
อืม
กระโดดไปถึงอ่าร้อยเท่าโตเลยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
งาน
จากถุงละเจ็ดร้อยกลายเป็นถุงละพันสี่นะครับ
อืม
ตามที่เราซื้อมาใส่ข้าวกัน
อืม ณเวลาปัจจุบันนี้เนาะค่ะเนาะ
แม่นครับ
อือฮึ
บัดนี้อ่าตัวปุ๋ยหมักตรงนี้นะครับก็ทำมาจากวัสดุเหลือใช้อ่าอยู่ในชุมชนของเราบ่ว่าสิเป็นขี้งัวนี่ก็ได้มาจากกลุ่มวิสาหกิจอ่าผู้เลี้ยงสัตว์นะครับบ่ว่าสิเป็นแกลบนะครับแกลบดิบแกลบดำเราก็ได้จากโรงสีข้าวชุมชนของเรานะครับ
อืม อืมค่ะ
อ่าครับ
แล้วทีนี้พอเราเริ่มเฮ็ดมาใช้ในชุมชนของเราแล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงจั่งใดคะ
อ๋อ มันก็เป็นการช่วยลดต้นทุนเนาะครับ เกี่ยวกับ
อา
การซื้อปุ๋ยใส่นาข้าวแล้วของเรานี่อีกอย่างหนึ่งอ่าข้อดีของมันนี่ ปุ๋ยตัวนี้หมักมาแล้วสามเดือนนะครับ
อืม
อ่า มันสิบ่มีไอร้อนสิเป็นดินปลูกชนิดดีได้เลยนะครับ ปลูกสำหรับ
อืม
อ่าคนที่อยู่คอนโด อยู่ตามบ้านเช่าต่างๆ ที่บ่บ่สะดวกมีแปลงผักอยากปลูกผักใส่กระถาง ดินตัวนี้สิเหมาะสมเลยเนาะครับ
อ๋อ ค่ะที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นี่คือพร้อมใช้งานแล้วแม่นบ่คะ
อ่า ครับพร้อมใช้งานครับ แต่ว่าก่อนที่สิเอาไปใช้เราอยากอ่าสะดวกในการใช้เราก็สิเอาไปอัดเม็ดเนาะครับ
อืม
เราก็สิคิดเพื่อคนที่ใช้ในปริมาณมากอ่าครับ
ค่ะ
ตามทุ่งไร่ทุ่งนา
อา
อ่า ไปรองพื้นก่อนปลูกข้าวปลูกมันจั่งซี้สิดีอย่างมากเลยเนาะครับ
มันสิเป็นปานการปรับปรุงดินไปในตัวเลยเนาะค่ะเนาะแล้วผู้ใหญ่พอสิอธิบายขั้นตอนการทำคร่าวๆให้ฟังได้บ่จ๊ะ
แม่นครับ อ๋อ ได้เลยครับ อ่า เริ่มแรกนะครับเราก็ใช้มูลวัวนะครับ ขี้งัวเราบ่ว่าเป็นขี้เก่าขี้ใหม่ก็ได้นะครับ
ค่ะ
อ่าห้าส่วนนะครับ
ค่ะ
อ่าตามด้วย
อือฮึ
อ่า แกลบดิบนะครับแกลบดิบจากโรงสีเรา
อืม ค่ะ
อ่าสองส่วน
อา
ครับ แกลบดำสองส่วนนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนี่สิเป็นรำนะครับรำนี่สิเป็นอาหารของจุลินทรีย์
ค่ะ อืม
แล้วก็สิมีกากน้ำตาลนิดหน่อยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็หัวเชื้อพอดอหนึ่งครับ
อือฮึ
แล้วก็ผสมใส่น้ำนะครับก็เอามารดก็เอาผ้าสแลนเนี่ยครับคลุมแสงไว้เพื่อแบบว่าบ่ให้มัน
อืม
อ่า โดนแสงเกินไปจุลินทรีย์มันสิตายนะครับ
อ๋อ
อันนี้ก็หมักไว้สามเดือนนะครับ
ค่ะ
มันก็เซาร้อน คือคันสังเกตได้ง่ายการมันเป็นปุ๋ยมันสิแบบหญ้าสิเกิดได้นะครับหญ้าเกิดได้
ค่ะ อืม คือรอบรอบก็สิเริ่มมีหญ้าขึ้นมาแล้วแม่นบ่คะอ๋อ
ครับแบบว่าหญ้าสามารถดูด ดูดปุ๋ยตัวนี้ได้นะครับ
ค่ะ แล้ว อ่า ตรงที่เราอยู่นี่เป็นปุ๋ยสามเดือน แต่ว่าจริง ๆ แล้วที่เรา ที่เราเริ่มใช้งานได้จริง ๆ เป็นประมาณจักเดือนคะ
ก็เริ่มตั้งแต่หนึ่งเดือนได้เลยครับ ถ้าเกิดว่าเอาไปอัดเม็ดรองพื้น
อา
อ่า ปลูกข้าวปลูกผักจั่งซี้
อา
ก็หนึ่งเดือนสี่สิบห้าวันก็ใช้ได้แล้วครับ แต่ว่าตัวนี้คือเรานับฮอดถึงวันนี้คือสามเดือนแล้ว
ค่ะ อ๋อ
ครับ
อ่า จากการที่ผู้ใหญ่ใช้มา มันเหมาะกับพืชชนิดใดแหน่คะในชุมชนเรา
ปุ๋ยตรงนี้สิเน้นใบนะครับ ก็สิมีไนโตรเจนหลาย
อา ค่ะ
อ่า คันปลูกข้าวนี่ มันสิช่วยเรื่องการสร้างคลอโรฟิลล์
อา
ในใบข้าวนะครับก็สิใบสีเขียว
ค่ะ
พืชผักก็สิเหมาะสมกับพืชผักกินใบนะครับนี่
อา
อันนี้สิเหมาะสมอย่างมาก
อันนี้สิเหมาะ เหมาะกว่าชนิดอื่นเลย แต่ว่าเราใส่ข้าวเราได้แม่นบ่จ๊ะ
ครับ ใส่ข้าวได้ครับ เพราะว่าข้าวนี่ต้องการปริมาณนี่มากกว่านี้
อา
เราต้องเติมปุ๋ยเข้าไปคือเก่านะครับ
ค่ะ ก็คือใช้ควบ ควบคู่ไปกับปุ๋ยเคมีซึ่งจะทำให้ลดต้นทุน
แม่นครับ อัน
แต่ว่าก็ข้าวงามคือกันแม่นบ่คะ
ครับ แม่นอันนี้มันสิเฮ็ดให้ดินร่วนซุยพร้อมนะครับ
อา โอเคค่ะ
ครับ
อ่า ขอบคุณผู้ใหญ่มาก ๆ เลยนะคะ
คร
ขอับคุณมาก
บ
ๆ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ